มื้อวานนี้เป็นมื้อสำคัญของโลกนั่นเองครับ คือวันผังเมืองโลก ถือเป็นการรำลึกถึง นักพัฒนาท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่อาร์เจนตินาเองตั้งแต่ปี 2492 หลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่อย่างเช่นที่จังหวัดยโสธรครับมีการจัดกิจกรรมสัมมนาวันผังเมืองโลกนะครับบอกว่าปีนี้เน้นเรื่องของธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับ นายชันชัยสอนศรีวิชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในการเปิดงานสัมมนาทางวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลกประจำปี 2568 นะครับปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่าธรรมชาติในเมืองนะครับ City in Nature of Climate Change นะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจังหวัดยโสธรก็มีหน่วยงานต่างๆครับเข้าร่วมการประชุมอย่างคับคั่งกัน ภายในงานมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและการบรรยายในหัวข้อแนวคิดการออกแบบพื้นที่สาธารณะทางธรรมชาติในเมืองและชนบท ซึ่งเป็นการให้ความรู้และแนวคิดครับที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเมืองนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมเนื่องในวันผังเมืองโลกการตอบข้อซักถามจากผู้เข้าร่วมสัมมนาการเยี่ยมชมบูธนิทรรศการที่มีการนำเสนอและข้อมูลต่างๆนำเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการวางแผนและการออกแบบเมืองโดยเน้นการเพิ่มศักยภาพของชุมชนเมืองและสร้างความเข้มแข็งในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองที่มีความปลอดภัยและยั่งยืนเกิดความสมดุลของระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชุมชนลดการสูญเสียจากภัยพิบัติและสามารถบรรลุเป้าหมายและการพัฒนาประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ